นะกถาวัตถุ นะสูตรที่สอง นะกถาวัตถุสูตรที่สองวัตถุกถาสูตรที่สองเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่เจ็ดสิบ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีใกล้พระนครสวัสถี ก็สมัยนั้นแลภิกษุจำนวนมากกับจากบิณฑบาตถวายพัดนั่งประชุมกัน นะที่หอฉันสนทนาเดรัจฉานกถาเป็นอันมากคือสนทนาเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องอื่นๆที่ว่ามานั่นแหละนะเรื่องความเจริญและความเสื่อมแต่สนทนาสิ่งเหล่านี้นี่ สนทนาแล้วก็ความเจริญความเสื่อมทางโลกียะนะเนี่ยทางโลกโลกครับเอออันนั้นเจริญอันนี้เสื่อมนะมันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องของพุทธะนะคือ สนทนากันแบบทั่วไปที่ สนทนาไปแล้วกิเลสมันก็ เจริญขึ้นนะนะนะ กิเลสมันก็โตขึ้นมันลดกิเลสไม่ได้ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่เร้นในเวลาเย็น เสด็จเข้าไปยังหอฉันประทับนั่งบนอาสนะที่เขาตกแต่งไว้ ครั้นแล้วได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายบัดนี้เถิดนั่งทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอก็แหละกถาอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนาค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาสข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตภายหลังพัดนั่งประชุมกันที่หอฉันสนทนาดิรัจฉานกถาเป็นอันมากโอ้ยไม่ใช่สนทนาน้อยๆนะสนทนาเป็นอันมากอย่างนะพูดแหม ตรงๆจะนะคนสมัยก่อนเขาก็ไม่โกหกเนาะ ซื่อๆนะ อุ้ยผ่านกับเรื่องพูดพูดคุยกันเรื่องเสพกิเลส นะพูดแล้วก็ให้กิเลสโตนั่นแหละนะ พูดกันไปแล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ให้มันกิเลสมันโตขึ้นโตขึ้นนั่นแหละมันไม่ได้ลดกิเลสนั่นแหละนะสรุปแล้ว นะสนทนาเป็นอันมากอยู่ต่างหากนะไม่ได้สนทนาน้อยๆนะไปเรื่อยเลยนะพูดคุยกันแล้วว่าสนุกสนานมันปากเชียว <laughs> มันปากเชียว สนทนาแล้วกิเลสโตนี่มันปากเชียว กิเลสไม่ได้ลดเลย <laughs> นะคือสนทนาเรื่องพระราชาเรื่องโจร เรื่องความเจริญความเสื่อมเรื่องสารพัดเรื่องที่สนทนาแล้วกิเลสมันก็ไม่ลดนั่นนะ มันมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้นนั่นนะ นะ นะมีแต่กิเลสเจริญขึ้น นะพระเจ้าข้าว่างั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย การที่เธอทั้งหลายสนทนาดิรัจฉานกถาเป็นอันมากคือสนทนาเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องอื่นๆเรื่องความเจริญความเสื่อมนี้ไม่สมควรแก่เธอทั้งหลายผู้เป็นกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาเลยดูกระภิกษุทั้งหลายฐานะที่ควรสรรเสริญสิบอย่างนี้สิบอย่างเป็นไฉนคือ อะไรละกันสนทนากันการภาคเพียรปฏิบัติ ที่ควรสนทนาควรภาคเพียรปฏิบัติสิบอย่าง นะนี่ควรสรรเสริญ นะสิบอย่างเป็นไฉนคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ตนเองมีความปรารถนาน้อย <coughs> และกล่าวปรารภความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย นะภิกษุผู้มีความปรารถนาน้อยและกล่าวกถา ปรารภความเป็นผู้ปรารถนาน้อยนี้แก่ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นฐานะควรสรรเสริญ นะภาษาบาลีว่าอะไร นะปรารถนาน้อยเนี่ยนะมักน้อยกล้าจนอะไร นะอภิชฌกถา นะควรจะสนทนาเรื่องนี้แหละนะเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญเห็นไหมแต่ละคนนะควรมีความปรารถนาน้อย นะแต่ละคนก็เออปรารถนานี้น้อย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 เอาไว้น้อยๆเอาไว้น้อยๆเอาไว้น้อยๆเท่าที่ไม่ฝืดเคืองเท่าที่ไม่ทรมานตนเท่าที่ไม่ฝืดเคืองนะปรารถนาน้อยๆปรารถนาน้อยๆมีนะ เอาเอาไว้กับตนน้อยๆนั่นเองแต่ทำแล้วเยอะนะทำแล้วแบ่งปันไปเยอะๆแต่ตัวเองเนี่ยเอาไว้น้อยๆความหมาย อภิชฌกถา มักน้อยกล้าจนตัวเองนี่เอาไว้กับตัวเองเท่าที่จำเป็นเท่าที่ไม่ฝืดเคืองเท่านั้น นะกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่ไม่ทรมานตนที่สุดแล้วก็เก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่ไม่ฝืดเคืองเท่านั้นแหละที่เหลือแบ่งปันเกื้อกูลนี่นะเป็นสิ่งที่ควรสรรเสริญ อ้าวตนเองเป็นผู้สันโดษนะสันโดษใจพอนะใจพอใจพอพอใจแม้น้อยๆนี่แหละแม้ได้น้อยๆนี่แหละเราก็พอใจใจพอ ในความได้น้อยๆในการมักน้อยเนี่ย สันโดษใจพอในการมักน้อย นะในขีดที่ไม่ ทรมานตนแล้วก็ไม่ฝืดเคืองนี่แหละ ตนเองเป็นผู้สันโดษและกล่าวคาถาปรารถนาความเป็นผู้สันโดษแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้สันโดษและกล่าวปรารถนา กล่าวคาถาความเป็นผู้สันโดษแก่ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นฐานะควรสรรเสริญว่าเออตนเองก็ ทำอันนี้ ทำความสันโดษอันนี้แล้วก็ กล่าวที่จะให้แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยนะมุ่งหมายมาสู่ความเป็นผู้สันโดษ นะความใจพอแม้มีน้อยๆ นะสันโดษใจพอแม้มีน้อยๆนี่ควรสรรเสริญ